นี่ครับ มะนาวทูนเกล้า เบิ่งหนอนนี่หนอนกินบ่บุ โอ้ย บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวบ่เห็น นี่ครับ นี่ แต่ละ นี่ หนอน นี่ครับ ต้องฆ่ามัน ฆ่าอย่างเดียว ต้องฆ่ามัน นี่เห็นอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ แต่ใบงอใบหงิกอยู่ เป็นหยังดอก บ่เข้าใจกัน ย้านแต่หนอนนั่นนะครับ มากินหนอนไอ้ หนอนตัวเขียวนะครับ ตัวเขียวตัวใหญ่ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ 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 นี่ครับ ตัวละ นี่ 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 ครับ โอ้ นี่หลายครับ หลาย นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ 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 นี่ตัวหนึ่ง ต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามันครับ มันเรียบร้อยหมด หนอนนี่บ่ปานใดครับ คันเป็นหนอนไอ้ หนอนเขียวๆ ตัวใหญ่ไหมครับ หนอนชาเขียวเนี่ย โอ้ย อันนั้นกินแป๊บเดียวครับ บ่ถึงอาทิตย์ดอกหมดเลย อันนี้หนอนนี่มันกินบ่ปานใด หญ้าหลายครับพุ่น หญ้าท่วมเลย ท่วมต้นบักนาวเลย <laughs> ท่วมต้นบักนาวแล้ว บ่เห็นเลย เห็นต้นเลย นี่ครับครับ นี่ นี่ หนอนชาเขียวครับนี่ หนอนชาเขียวนี่ ตัวนี้มา ขายมากินนี่ โอ้ย หมดเลยครับ หมดเลยแหละ ต้นนี้หมดเลยใบมัน ดู เอาออกครับ โอ้ มันตกไปแล้วครับ แต่ถ้ามันตกไปตั้งไหนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้แหละครับ อันตรายนี่ กินใบนี่หมดเลย 2-3 มื้อนี่หมดเลยนี่ นี่ ขามันครับ โยนลงน้ำเลย เหม็นน้ำ <laughs> เหม็นน้ำเลย โอ้ย มันมากินอีกละ โอเคครับผม โอเคครับ จะเอามาฆ่าอีกละ นี่ตัวหนึ่งละเนี่ย โอเคครับ โอเคครับผม ไม่ใช่เบิ่งหนอนกินต้นบักนาวกันนี่ โอ้ หลายครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ จั่งใดฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าครับ ยามเว็น ครับผม ครับผม กระเทิงกะปลูกต้นไอ้นั่นครับ ต้นยางนาครับ นี่ข้างหน้ายางนา ข้างล่างก็ปลูกบักนาวครับ โอเคครับผม ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ มาเบิ่งต้นบักนาว ตอนมันกิน สิหาวิธีกำจัดอยู่ครับ ครับผม ผู้ใดมีวิธีกำจัดดีๆก็บอกให้เด้อว่า ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ